เชื่อไหมคะว่าผู้หญิงหลายคนเรียนขับรถมาหัดขับรถเอาตอนที่สามีนอกใจไปมีคนอื่น ผู้หญิงหลายคนลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองศึกษาหาความรู้ เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของประสบความสำเร็จในธุรกิจ เพราะว่าสามีนอกใจไปมีคนอื่น อ้ออ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อันนี้ครูไม่ได้พูดอันนี้เรื่องจริง ครูไม่ได้พูดเล่น ผู้หญิงหลายคนเดินทางมาหาครูแล้วบอกว่าไงรู้ไหม หนูแค้นมากค่ะครู หนูแค้นมาก หนูต้องการไปทำลายค่ะ หนูจะเอาไปแฉความลับของมัน มันมีความลับของมันอยู่ หนูต้องการทำให้มันอยู่ไม่ได้ ไม่มีที่ยืน หนูจะไปที่หน่วยงานราชการที่มันทำอยู่ หนูจะแฉการทุจริต หนูจะเอาเอกสารลับไปเปิดเผย หนูจะบลาบลาบลาหนูต้องการทำให้มันไม่มีที่ยืน เพราะมันทำให้หนูเจ็บช้ำน้ำใจ มันนอกใจหนูครูบอก จะทำเพื่อ ทำเพื่อ บางทีคุณอาจจะโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท คุณทำลายตัวเองเพียงเพราะคุณเกลียดแค้นที่เขานอกใจคุณ คุณรู้ไหมมันมีวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณได้แก้แค้น แล้วชีวิตคุณดีขึ้น คือคุณทำให้เขาเห็นว่า ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้จ้า ไม่ตายจ้ะ เธอนอกใจฉัน เธอหวังจะเห็นฉันอย่างนี้ใช่ไหม ร้องไห้คร่ำครวญได้โปรดกลับมาหาฉันเถอะ ฉันขาดเธอไม่ได้ขาดเธอเหมือนขาดใจ ฉันจะล้มหายใจ ฉันจะรวยริน ไปเกาะขาเขากลับมาหาฉันเถอะ ฉันต้องการเธอแล้วก็จะเอาอย่างนั้นเหรอ จะแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ ด้วยการทำตัวเองให้ดูกระจอกงอกง่อย ดูไม่มีที่ไป ดูสิ้นไร้ไม้ตอก ดูน่าสมเพชเวทนานี่คือวิธีแก้แค้นเหรอ หรือไปอาละวาด ไปแฉโน่นแฉนี่เกิดหลักฐานคุณไม่เพียงพอ โดนเขาฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาท คุณต้องมาเสียเงินเสียทอง คุณติดคงติดคุกติดตาราง บางคนบอกครูว่าอยากไปทำร้ายมือที่สาม อยากจะฆ่ามันค่ะ หนูจะจัดการให้มันตายทั้งคู่เลย ถ้าตายทั้งคู่แล้วเกิดมันไม่ตายขึ้นมาแล้วคุณติดคุกอีกอะ แล้วนี่วิธีแก้แค้นเหรอ ยิ่งให้เขาเห็นสิว่าคุณอยู่ไม่ได้โดยที่ขาด คุณ คุณขาดเขา คุณอยู่ไม่ได้ คุณต้องไปฆ่าเขาอะ คุณไปฆ่าเมียน้อยไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ย คุณไปทำให้คุณน่าสมเพชมากกว่าเดิม ข่าวออกมาเนี่ยมีใครเห็นใจมั่ง นึกออกไหม ไม่ วิธีแก้แค้นที่ดีที่สุด คือทำให้เขาสงสัยในคุณค่าของตัวเอง หมายความว่าผู้ชายอ่ะ เวลามันเห็นแก่ตัว มันคิดถึงตัวเองเป็นใหญ่ มันไม่นึกถึงหัวใจเรา มันนอกใจไปมีคนอื่น สิ่งที่มันอยากเห็นคืออะไร เห็นเราสิ้นไร้ไม้ตอก เห็นเราโอ้ เห็นเราโทรม เห็นเราน้ำหนักลด เห็นเราแย่ เขาแสดงว่าเขาสำคัญ เขาอาจจะอยากเห็นเราอย่างนั้น เป็นไงล่ะ ฉันมีใหม่แล้ว เธออยู่ไม่ได้ละสิ ไม่ค่ะ เขาทิ้งเราไป นอกใจเราหักหลังเราหรืออะไรแล้วแต่หลอกให้เราเซ็นใบหย่าหรือแล้วแต่ จงทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สวยขึ้น มีความสุขขึ้น เก่งขึ้น ให้เขารู้สึกว่า อ้าว ทำไมมันไม่เสียใจอะ เฮ้ย ทำไมมันดูมีความสุขอะ มันควรจะสิ้นไร้ไม้ตอกไม่ใช่เหรอที่ไม่มีฉันน่ะ ฉันสำคัญน่ะ นี่ฉันนอกใจมันมันยังยิ้มอยู่เลย เฮ้ย ฉันไม่มีค่าพอให้มันเสียใจเหรอ เราต้องทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น เข้าใจไหมคะ เพราะจริงๆแล้วความจริงมันเป็นอย่างนั้น ความจริงมันคือเขาไม่ได้มีค่าพอให้คุณเสียใจ ผู้ชายกะล่อน ผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายโลเล ผู้ชายพวกนี้ไม่ได้มีคุณค่าพอให้เราเสียใจ แต่เราไปให้ความสำคัญกับเขาเอง ลองมาเปลี่ยนดูแทนที่จะไปล้างแค้นไปแก้แค้นไปแฉเขาไปทำลายชื่อเสียงของเขาไม่ จงสร้างชื่อเสียงของตัวเอง จงให้แสงของเรากลบแสงของเขา ผู้หญิงหลายคนนะ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนมีสามีอยู่ก็พึ่งพาเขา เปลี่ยนหลอดไฟก็ให้เขาเปลี่ยนให้ เราเปลี่ยนไม่เป็น ทำอะไรก็ให้เขาทำให้ เราทำไม่เป็น จะไปไหนก็ให้เขาขับรถให้ เราขับไม่เป็น เออ พอเขานอกใจเรา เปลี่ยนหลอดไฟอะไม่ยากหรอก หัดเอา นะ ขับรถ ไปเรียน เขามีสอน ทำธุรกิจไม่เคย ไปเรียน แล้วคุณจะพบว่าจริงๆศักยภาพของคุณ ผู้หญิงหลายคนบอกครูว่าไง อันนี้ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เมาส์นะ ไม่ได้โม้ แต่อวด เออ บางคนตอนแรกมาหาครูนี่ โอ้โห สภาพดูไม่จืด คือแบบช้ำใจมาก ยืนแทบไม่อยู่ เสียใจมาก แต่พอมาเจอเจ้าแม่ บิวให้ ครูก็บอกว่า โอเค เอาไหม ไอ้ที่คุณร้องไห้คร่ำครวญ คุณบอกคุณน้ำหนักลดเป็นสิบโล คุณจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เขาดูไหม ให้เขาสมน้ำหน้าไหม ว่าพอไม่มีเขาแล้วคุณดูอย่างเงี้ย อยากให้เขาเห็นอย่างนั้นเหรอ คิดว่าเขาจะ เขาจะกลับมาหาคุณ เห็นสภาพคุณแบบนี้แล้วกลับมาหา แล้วก็มาบอกมา คลานมาเกาะขาฉันซะ อืม เธอเป็นบ้าน เธอ เธอเป็นทางเลือกของฉันทางนึงนะ ฉันจะมีคนนั้น ฉันรักคนนั้นส่วนเธอก็เป็นตัวสำรอง จะเอาอย่างนั้นเหรอ จะให้ไปเป็นตัวสำรองเขาเอาเหรอ ให้เขาดูเราน่าสมเพชเวทนาเหรอ ไม่ อืม ครูบอกเขาว่าถ้าคุณลองคิดดูสิว่าถ้าเขามาส่องเขาเกิดเขาเห็นคุณหรือเขาไปได้ยินจากคนนู้นคนนี้ ว่าคุณน้ำหนักลดคุณแย่เขายิ่งรู้สึกว่าฮ่าเห็นไหมฉันสำคัญมันจะไม่มีฉันแล้วเธอก็แย่ เราอยากให้เขารู้สึกงั้นไหมกระหยิ่มยิ้มย่องไหมหรือเราอยากให้เขารู้ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เสียใจฉันอุตส่าห์หักอกมันฉันอุตส่าห์มีเมียใหม่ฉันอุตส่าห์ทิ้งมันทำไมมันไม่เสียใจ ตันตันตอนแถมเราดูดีขึ้นอีก อ้าวทำไมมันขับรถเป็นแล้วล่ะที่เมื่อก่อนอยู่กับฉันไม่เห็นจะขับเป็นเลย ผู้หญิงหลายคนหัดขับรถเป็น หลังจากที่สามีทิ้งเพราะเนี่ยครูบอกให้พัฒนาตัวเองครูไปแนะนำให้เขาไปเรียนขับรถครูแนะนำโรงเรียนสอนขับรถให้เขา เขามาบอกครูว่าครูคะ ขอบคุณมากเลยค่ะครูตั้งแต่หนูขับรถเป็นหนูรู้สึกว่าการขับรถมันสนุกมากหนูอยากจะไปไหนหนูก็ไปโดยหนูไม่ต้องมานั่งรอเมื่อก่อนนี่ตอนหนูอยู่กับสามีนะหนูจะไปไหนหนูต้องมานั่งรอ สามีนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เก๊กรอหนูอยู่เอ่อให้หนูนั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะขับรถให้หนูบางทีหนูจะไปไหนหนูต้องรอมัน สองสาม ชั่วโมงมันนั่งกินกาแฟรอแบบเดี๋ยวว่างจะขับให้ แต่พอหนูขับรถเป็นหนูขับไปไหนมาไหนด้วยตัวเองหนูหนูรู้สึกว่าชีวิตมันอิสระมากหนูน่าจะขับรถมาตั้งนานแล้ว หนูอยู่กับเขามาเป็นสิบสิบปีหนูไม่เคยขับรถเลย อืม พอเลิกกันหนูขับรถเป็น อืม หนูเปลี่ยนหลอดไฟเองหนูซ่อมทุกอย่างเอง แล้วหนูก็ไปเรียนการตลาด และหนูก็ขาย หนูขายของออนไลน์จากไม่เป็นหนูก็ไปเรียน จนหนูเป็นตอนเนี้ยนะ รายได้หนูมากกว่าตอนอยู่กับเขาเยอะเลย แล้วเงินเป็นของหนูล้วนๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยหนูต้องแบบรอเงินเดือนเขาก็มาเจียดให้มาแบ่งให้แถมมาบอกให้หนูประหยัดมาบอกให้หนูแบบทำอะไรต้องเขียนให้เขาดูว่าหนูใช้อะไรบ้าง ตั้งแต่มันเมื่อก่อนเขาก็ให้หนูเขาไม่เคยถามตั้งแต่มันมีเมียน้อยนะมันถามว่าหนูใช้เงินอะไรบ้างมันบอกให้หนูประหยัดบีบหนูทุกทางเลย พูดจาว่าหนูแบบเหยียดหนูเหมือนหนูเป็นภาระอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้นะโหหนูไลฟ์สดทีนึงนะอื้อหือครูรายได้ดีมากเลย เออวันๆหนูไปไปรษณีย์หนูเห็นเงินเงินโอนเข้าบัญชีหนูทุกวันทุกวันหนูนึกในใจโอ้โห รู้อย่างนี้มันน่าจะนอกใจหนูตั้งนานแล้ว พอมันรู้ว่าหนูมีตังค์มันติดต่อมา หนูไม่เอาแล้วค่ะครูครูบอกเออดีมาก ดีแล้ว และนี่คือการแก้แค้นที่ดีที่สุด อืม เข้าใจไหมคะลูกหญิง อย่าทำตัวเองให้ตกต่ำอย่าไปคิดว่าอุ๊ยจะไปทำร้ายเขาจะไปประจานเขาไปอะไรเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้เราเจ็บช้ำขนาดนั้นไม่ เราต้องทำให้เรามีความสุขที่สุดออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์นอนพักผ่อนเพียงพอรักษาสุขภาพกินแบบบำรุงบำรุงนะให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะ ทำตัวให้เก่งขึ้นขับรถไม่เป็นไปเรียน อ่าตัดต่อวิดีโอไม่เป็นไปเรียนตัดต่อวิดีโอ การตลาดออนไลน์เขาทำยังไงเปิดเพจทำยังไงทำธุรกิจยังไงจะเอาของมาขายยังไง ไปเรียนหาเงินแล้วสมัยนี้ผู้หญิงหาเงินง่ายมากค่ะทำธุรกิจง่ายมากตั้งแต่มีโลกออนไลน์สมัยก่อนเนี่ยเวลาคุณจะทำมาหากินคุณจะเปิดร้านทีนึงคุณต้องไปหาทำเลคุณต้องไปเช่าที่เดือนนึงค่าเช่าเป็นหมื่นเป็นแสน นะแล้วต้องมาจ่ายล่วงหน้าสามเดือนค่าเช่าไม่ใช่จ่ายเดือนต่อเดือนนะจ่ายล่วงหน้าสามเดือน ตกแต่งสถานที่เท่าไหร่ล่ะบางคนตกแต่งที่เป็นล้านเออ ค่าส่วนกลางไอ้ค่าแอร์ค่าพนักงานโอ้โห ค่าไม่รวยทำธุรกิจไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ แค่เราเปิดเพจเป็น โพสต์เป็น แต่งรูปเป็น ไปหาสิแคนว่า เดือนนึงไม่กี่ตังค์ อ่า โพสต์เป็น หาคอนเทนต์ คุณสามารถเป็นเจ้าของร้านอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้พื้นที่ ไม่ต้องมีหน้าร้านจริงๆ คุณสามารถทำธุรกิจได้ โดยที่มีแค่มือถืออันหนึ่ง หรือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเล็กๆ แล้วก็อาศัยทักษะในการหาสินค้าในการอ่านสิน ไอ้ตัวนี้เอามาขาย ตัวนี้เอามาขาย ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปไม่เป็นไปเรียน มันมีวิธีเรียนการถ่ายรูปสินค้าให้ดูน่าสวยน่ากิน ถ้าเป็นอาหารก็ถ่ายให้ดูน่ากิน หลักสูตรอะไรมีให้เรียนเยอะแยะ พัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำชีวิตให้ดีขึ้น ทำสุขภาพให้ดีขึ้น ทำอารมณ์ให้ดีขึ้น สวยขึ้น สดใสขึ้น เก่งขึ้น และนี่คือการแก้แค้นที่ดีที่สุด ไม่ใช่ทำให้เขาเห็นว่าไม่มีเขาเราจะตาย ทำให้เห็นว่าไม่มีเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้น ไปมาเขาสงสัยในตัวเอง เขาอาจจะรู้ว่า เฮ้ย หรือว่าเราเป็นตัว หรือว่าเขาเป็นตัวซวย อยู่กับเขาแล้วไม่รุ่งเรือง พอออกจากเขามา เรารุ่งเรือง ใช่ไง ผู้ชายเจ้าชู้มันคือเฮงซวยไง เขาออกไปอ่ะ เราจะได้เฮง ถูกไหม แล้วส่วนใหญ่เขาออกไปเขาจะซวยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ก็อย่างที่บอกไง เขาออกไปกับกิ๊ก เขาออกไปกับเมียน้อย เขาออกไปกับผู้หญิงที่ เอ่อ ละโมบโลภมากกับคนที่สูบเงิน เขาออกไปก็หนี้สินทั้งนั้น แต่เรารวยขึ้น ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าจะแก้แค้น แก้แค้นให้ถูกวิธี อย่าไปทำลายเขาค่ะ ให้พัฒนาตัวเอง สร้างไม่ใช่ทำลาย การแก้แค้นที่ดีที่สุด หลายคนคิดว่าการแก้แค้นคือการทำลาย ไม่ค่ะ เราไปทำลายเขา เราโดนฟ้องกลับ ข้อหาหมิ่นประมาท เราไปแฉเฉออะไรเขา หรือเราไปทำร้ายร่างกาย อยากจะไปทำลาย อยากจะไปทำร้ายเมียน้อย ไปทำร้ายชู้ เห็นไหม ข่าวออกทุกวัน ไปฆ่าชู้ แล้วไงล่ะ ไอ้คนที่นอกใจเราลอยนวล ชู้ตาย เราติดคุก เห็นข่าวไหม เออ ที่ดังๆอ่ะ อืม นะ ชู้ อ่า แล้วนะ ผู้ชายฆ่าผู้ชาย ที่เป็น ที่เป็น ที่พี่เป็นชู้ไปฆ่า ไอ้ผู้หญิงที่นอกใจลอยนวลเนี่ย นะ ผู้ชายคนหนึ่งตาย ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในคุก ผู้หญิงที่เจ้าชู้เป็นไง ลอยนวล ถูกป่ะ ถ้าคุณไปทำร้ายผู้หญิง ไปทำร้ายชู้ ไปทำร้ายมือที่สาม สามีคุณก็ลอยนวล คนเจ้าชู้ออก ลอยนวลสบายใจไปมีกิ๊กอีกกี่คนก็ได้ ชู้ตาย สามีลอยนวล ยังกับเขาจะหยุด เดี๋ยวเขาก็ไปหาใหม่ เขาก็ไปมีเมียน้อยคนใหม่ แล้วคุณล่ะ อยู่ในคุก มีประวัติติดตัวอีก จะบ้าเหรอ ใช่ไหม หลายคนที่พูดกับครูบอกหนูอยากไปทำร้ายมัน หนูจะ เฮ้อ ไม่ทำลายคน ทำวิธีแก้แค้นอย่างคนที่มีสติปัญญา ใช้สติปัญญาแก้แค้น แก้แค้นอย่างคนมีความคิด แก้แค้นอย่างคนศิวิไล คือไม่ทำลายค่ะ สร้างค่ะ สร้างตัวตน พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นสวยขึ้น แข็งแรงขึ้นสดใสขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น อืม แล้วหาคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือไม่ต้องมีใครก็ได้ อยู่คนเดียว ดูเงินโอนเข้าบัญชีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ เงินเข้าอีกแล้ว เงินเข้าอีกแล้ว ฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีธุรกิจของฉันเอง เพราะฉันไม่ต้องเอาเวลาไปดูแลไอ้คนสังกะบวยคนนี้อีกต่อไป ไม่ต้องมานั่งเอาใจ ไม่ต้องมานั่งคิดวันนี้มันไปไหนกับใคร มันจะคุยกับใคร มันจะไลน์คุยกับใคร มันนอกใจฉันหรือเปล่า เอาสมองที่ไปใช้อย่างนั้นมาสร้างธุรกิจ มาสร้างเนื้อสร้างตัว อย่างที่บอกธุรกิจสมัยนี้ไม่ต้องมีเงินเยอะ มีแค่ไอเดีย มีแค่เพจอันนึง จะโพสต์อะไรล่ะ แค่นั้นนะคะ ฝากไว้สำหรับคนที่ต้องการแก้แค้น อ่ะ ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพราะว่ากำลังเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่รู้จะไปเริ่มธุรกิจยังไง อยากรู้ว่าตัวเองมีปมโดน เป็นปมเด่น ปมด้อยอะไรที่ควรจะเหมาะไปทำธุรกิจประเภทไหน ถ้าต้องการที่ปรึกษาสามารถแอดไลน์มาจองเวลาครูได้นะคะ แล้วก็ปรึกษากันได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะจ๊ะ